ผมว่า1ล้านสโกวิลนะจิ๊บจิ๊บไหนบอกไม่เผ็ดไงเพื่อน ผมขอยอมแพ้ครับ สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับกับช่องคุณตั้มอินดี้นะครับวันนี้เราก็จะพาเพื่อนๆนะครับมากิน มาม่าเผ็ดที่สุดในโลกกันนะครับเว้ เจ้ามาม่าเผ็ดที่สุดในโลกเนี่ยครับมันมีระดับความเผ็ดถึง1ล้านสโกวิลเลยนะครับโอ้โห ผมว่าเมนูวันนี้ แสบท้องอีกแล้วครับ เผอิญเพื่อนผมดันโพสต์ Facebook ว่ากินมาม่าเผ็ดที่สุดในโลกกันนะครับ แหมความอยากของเรามันก็บังเกิดอ่ะคืออยากลองอะว่ามันจะเผ็ดขนาดไหนเพราะผมก็ไม่เคยลองเหมือนกันนะครับว่ามันจะเผ็ดขนาดไหนนะครับ1ล้านสโกวิลเนี่ยผมก็เลยทักแชทไปถามเพื่อนว่าเอ้ยไปซื้อที่ไหนอ่ะเพื่อนผมก็บอกว่าไปซื้อตามเซเว่นไงลองไปดูดิตามเซเว่น ผมก็ได้ไปตะเวนหาทุกเซเว่นเลยครับแถวละแวกบ้านผมเนี่ยครับมันไม่มีขายเลยครับทุกเซเว่นเลยตอนนี้คือมันไม่มีผมก็เลยทักแชทไปบอกเพื่อนว่าเฮ้ยไปตามหาทุกเซเว่นแล้วไม่เห็นมีเลยเพื่อนผมก็บอกว่า จะเอาปะล่ะยังเหลืออยู่ผมก็ถามเพื่อนไปว่ารสชาติมันเป็นยังไงเหรอเพื่อนก็บอกว่าโหโคตรอร่อยเลยไม่เผ็ดหรอกนิดเดียวเผ็ดแค่นิดเดียวเองกินแล้วไม่รู้สึกอะไรเลยและนี่ครับคือสิ่งที่เพื่อนผมส่งมาให้ครับนี่ ดู อร่อยอีท่าไหนก็ไม่รู้ส่งมาให้ดูสิ เต็มเลยครับนี่ผมว่ามันทะแม่งทะแม่งนะ เพื่อนบอกว่าไม่ค่อยเผ็ดเท่าไหร่ผมชักกลัวแล้วสิ แต่เอาวะความเผ็ดแค่เนี้ยมันทำอะไรผมไม่ได้หรอกบอกเลยผมว่า1ล้านสโกวิลนะจิ๊บจิ๊บ นี่ครับก็คือโฉมหน้าของเพื่อนผมนะครับคนที่ส่งมาม่ามาให้ผมนะครับถ้าใครอยากซื้อพระหรือว่าหาพระใหม่ของหลวงพ่อพัดนะครับก็ติดต่อเขาได้เลยนะครับนี่คนนี้ครับ ผมบอกเลยเครดิตแน่นไปติดตามหน้าเพจหน้า Facebook เขาก็ได้นะครับชื่อ MD Barber นะครับโอเคเราโม้กันมาสักพักแล้วเดี๋ยวเราไปดูข้างในกันดีกว่าว่ามันมีอะไรมาให้เราบ้าง เลย โอ้ย1ล้านสโกวิล ผมว่า จิ๊บจิ๊บ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่ามันมีอะไรบ้าง อาจจะมี ซ่อมนะครับ <laughs> แล้วก็ จะมีซองเครื่องปรุงมาให้นะครับโอ้โหแค่เห็นพริกแล้วก็แบบ วะเพื่อนส่งมาให้ก็ต้องลองอ่ะ แล้วก็มี เส้นชาโคครับนี่ เส้นชาโค ผมว่านะมาม่าเผ็ดเนี่ยทำอะไรผมไม่ได้หรอกวันนี้ โอเคเดี๋ยวเราไปต้มเส้นกันเลยดีกว่านะครับไป เอาละครับเราก็ได้ ลวกเส้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนี่ สีมันน่ากินมากเลยอะ สีชาโค เดี๋ยวเราจะไม่รอช้าแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมาแกะแล้วก็มาใส่แล้วเราก็ลองมาลองชิมกันเลยดีกว่าว่า มันจะเผ็ดแค่ไหนกันวะ เผ็ดที่สุดในโลกเหรอแต่เพื่อนผมบอกว่ามันไม่เผ็ดอ่ะเพื่อนผมบอกว่ามันอร่อย กลิ่น แค่กลิ่นก็แบบ เผ็ดแล้วอ่ะไม่เผ็ดจริงปะเนี่ยเพื่อน มาใส่เลย ใส่ เลย เราจะไม่กินน้ำกันนะครับ ดูดิว่าเราจะทนได้จนหมดจานหรือเปล่า มา เรามาคลุกกันก่อนแล้วก็มาลองกินกันเลยดีกว่า สีเขาแบบว่า สีแบบว่าโอ้โหโคตรส้มอ่ะ สีมันน่าจะเผ็ดมากอ่ะเพื่อน คลุกก่อนให้มันเข้ากันก่อนนะ วันนี้เราจะไม่กินน้ำกันนะครับดูดิว่าผมจะทนได้หมดจานหรือเปล่าแต่คำว่าเผ็ดที่สุดในโลกอ่ะ ผมว่ามันน่าจะเผ็ดนะ แต่เพื่อนมันบอกว่ามันไม่เผ็ดอ่ะ เป็นไปได้ไงวะ ดูสีดิทุกคน โคตรน่ากลัวมา เดี๋ยวเราจะมากินกันแล้ว ผมว่า1ล้านสโกวิลนะจิ๊บจิ๊บ เพื่อน ไหนบอกไม่เผ็ดไง หูคำแรกโดนเลยอ่ะ โห คำแรกโดนเลยอ่ะ จี๊ดเลยอ่ะ จี๊ดขึ้นสมองเลยอ่ะ จริง โอ้โห เราจะไม่ยอมแพ้เว้ยรู้ว่าเผ็ดแต่ไม่ยอม ดูดิว่าเราจะทนได้หมดจานหรือเปล่าโหยเพื่อนๆเผ็ดจริง ไหนบอกไม่เผ็ดไงเพื่อน สู้สู้ เดี๋ยวเราจะกินให้หมดจานกันเลยดีกว่า ว้าว โหย คำแรกนี่คือแบบว่า เผ็ดเลยอะ ผมจะไม่กินน้ำนะทุกคนวันนี้ แต่กินกินไปมันก็ อร่อยเหมือนกันนะ เฮ้ยแต่ว่ากินกินไปผมว่ามันเริ่มชา มันเริ่มไม่เผ็ดแล้ว ถ้ากินน้ำวันนี้ผมแพ้อะ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับโอ้โหคือตอนเนี้ย วูบวาบมากเลย เอาว่า เดี๋ยว เพื่อนๆดูกับผมเนี่ย ดู เนี่ย ดูเหงื่อผม ออกมาแล้วครับเนี่ย ไหลยันนี่เลย นี่ โหเผ็ดจริงอ่ะ เพื่อเพื่อนๆครับเพื่อคนดู และเพื่อเพื่อนผมที่ส่งมาให้ ผมจะกินให้หมด โห ดูเนี่ย เผ็ดมาก บอกเลยเผ็ดมาก ตอนแรกผมว่าจะกินโค้งให้ดูด้วย แต่ผมว่า ไม่ไหว โอ้ย ผมขอยอมแพ้ครับ ที่ผมบอกว่าผมไม่กินน้ำอ่ะผมขอยอมแพ้นะครับ ไม่ไหวจริงต้องกิน โอ้ ดูเหงื่อ โอ้ ออกยันหัว แต่เพื่อคนดูนะครับผมจะกินให้หมดครับ กดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เพื่อนนายบอกว่าอร่อยมันไม่เผ็ดใช่ไหมถ้าเราเป็นอะไรไปนายช่วยไปเยี่ยมเราที่โรงพยาบาลด้วยนะ โอเคครับเพื่อคนดู เราทำได้ นะเหลือไม่กี่คำ เหลือไม่กี่คำ โคตรเผ็ด เอาละครับโอ้โห ขี้มูกไหลเลยอะดู น้ำตาจะไหลอะ โหคือเผ็ดมากอะ เอาละครับถ้าใครชอบคลิปแบบนี้ก็ช่วย กดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องคุณตั้มอินดี้ด้วยนะครับ แล้ววันนี้ ช่องคุณตั้มอินดี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ